สิ่งดีๆที่ท่านอาจารย์และนักเรียนจะได้รับเมื่อไปทัวร์นักเรียนกับฟ้าสวยแทรเวล 1. ยานพาหนะตอบโจทย์ เพราะเรามีรถโค้ชปรับอากาศ 2 ชั้นสำหรับ 50 ที่นั่ง รถโค้ชปรับอากาศ 1 ชั้นสำหรับ 40 ที่นั่ง รถบัสพัดลมสำหรับ 60 ที่นั่ง 2. มัคคุเทศก์ผู้บรรยายรายละเอียดแต่ละสถานที่ และผู้ช่วยสำหรับดูแลเอาใจใส่ต่อ 1 คัน 3. กระเป๋ายาสำหรับปฐมพยาบาลติดตัวผู้ช่วยทุกคัน 4. บริการอาหารว่างเช้า 1 มื้อ 5. น้ำดื่มสะอาดฟ้าสวยตลอดการเดินทาง 6. เอกสารสรุปคำบรรยายความรู้อย่างสมวัยให้เด็กนักเรียน 7. ของรางวัลสำหรับกิจกรรมสันทนาการบนรถในระหว่างการเดินทาง ของรางวัลที่คุณครูยังอยากร่วมสนุกด้วย 8. ประกันอุบัติเหตุหมู่คณะในการเดินทางสำหรับนักเรียนและอาจารย์ 9. รถตำรวจนำขบวนในกรณีที่มีรถในขบวน 7 คันขึ้นไป 10. ไฟล์ภาพบันทึกการเดินทางในรูปแบบออนไลน์ เข้าถึงได้ทั้งคุณครู นักเรียน และผู้ปกครอง 11. อภินันทนาการแฟ้มภาพการเดินทาง 1 ชุด ส่งตรงถึงโต๊ะครูผู้จัด Fahsuay Travel to make you mine.